ถ่ายเอง 100%แต่เนื้อหาที่คุณลงไปมันส่อแววว่าอยู่ในความรุนแรง อยู่ในการสุ่มเสี่ยง อย่างเช่น การจราจร รถชนกัน อาชญากรรม ฆาตกรรม ข่าวที่มันมีภาพสยดสยอง แล้วบอกว่า Facebook ไม่ให้ผ่าน มันคือกฎนโยบายเขา เราจะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มอันไหนก็แล้วแต่ เขาเป็นเจ้าของตลาด แล้วเราจะไปขอพื้นที่ในการทำมาค้าขาย เราต้องศึกษากฎเขา ศึกษากฎเขาให้มันถ่องแท้ อย่าเพิ่งบ่นหรือโวยวาย หรือรู้สึกว่าทำไปก็เท่านั้นแหละ ทำเงินไม่ได้หรอก อย่าไปเสียเวลาเลย คนที่เขาทำอ่ะเขาได้เยอะแยะ อยากให้มาอยู่ฝั่งนี้ ทำยังไงให้ได้เงิน ศึกษาความถูกต้อง ถ้าเราทำถูกยังไงเราก็ได้ แต่ถ้าเราทำผิดต่อให้มียอดวิวอ่ะหลักร้อยหลักพันล้านวิวก็ไม่ได้ตังค์ค่ะ ต้องทำให้ถูก แล้วถ้าทำถูกหมดทุกอย่างแล้วมันอุ้ยมันอนุมัติช้ามาก มันตรวจช่องช้ามากนู่นนี่นั่นทำเพิ่มอีกสิเขาไม่ได้บอกว่าโปรไฟล์เราอ่ะมีเพจได้แค่เพจเดียวนะ ไม่ คุณจะมีเพจได้กี่เพจก็ได้ คือในเมื่ออีกอันนึงมันผ่านกฎไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้รับอนุมัติอะไรก็แบ่งเวลาเอาเนาะ